เพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ เวลาที่เรา ออกไปข้างนอกแล้วเรารู้สึกมีอาการปวดท้องแน่นท้องระหว่างวันนะคะ น้ำส้มก็เป็นเหมือนกันค่ะ น้ำส้มเนี่ยส่วนตัวจะเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ มีอาการท้องผูกแน่นท้องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีพุงด้วยค่ะ เวลาใส่ชุดอะไรเนี่ยเรารู้สึกไม่มั่นใจเลยนะคะ แต่ว่าน้ำส้มเนี่ยก็ได้ลองหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ตามท้องตลาดซึ่งมีขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่พอลองทานไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกตอบโจทย์อะไรนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายเนี่ยก็จะแบบมีอาการปวดท้องนะคะ แบบเหมือนท้องเสีย แล้วก็แบบมีปวดบิดด้วย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวนะคะ แต่หลังจากที่น้ำส้มได้มาลองนะคะ ตัวนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ Florista Fiber-x นะคะ เป็นเนื้อไฟเบอร์แท้ 100% นะคะ ไม่ผสมยาถ่าย ไม่ผสมยาระบายด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอย่างอื่นก็คือลูกพรุนแล้วก็ตระกูลเบอร์รี่รวมนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ แต่ทีนี้น้ำส้มจะมาบอกว่าทานแล้วมันดียังไง ก็คือส่วนตัวน้ำส้มชอบมากๆ ตรงที่ว่าเวลาเราทานแล้วเนี่ยเราถ่ายรอบเดียวตอนเช้าคือจบ แล้วไม่มีการปวดท้องปวดบิดระหว่างวันเลยค่ะทำให้น้ำส้มเนี่ยขับถ่ายได้เป็นเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วยค่ะ ยังไงนะคะฝากทุกคนนะคะลองซื้อมาทานดูนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Florista Fiber-x ค่ะ ตัวนี้ทานดีทานง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ